มาแล้วค่ะ ชุดของวารุตา มีโบ แล้วก็เป็นชุดแบบนี้ แขนลายตุ๊กตา แล้วก็เป็นรูปหัวใจ มาเดินตลาดนัดกับวารุตาด้วยกันนะคะ ตลาดนัดมุมนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดปางแก่ เป็นตลาดนัดที่วารุตาเคยมาซื้อผ้าปูโต๊ะ ที่เขาถักผืนละ 20 บาท ซื้อไปแล้วชอบใจทางวารุตาแล้วก็แฟนซื้อไป2ผืนสุดยอดมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาดูนะคะว่ามีอะไรให้วารุตาแจกบ้าง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วารุตาจะบอกนะคะว่า มุมทางด้านซ้ายมือนี่คือคุณนายตื่นสายเป็นของคุณยายวันนั้นวารุตามาขอเธอ แล้วเธอก็รีบ เด็ดให้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ของเธอแบบช่วงบ่ายแบบนี้เขาก็เลยหุบช่วงเช้าๆนี่ก็คือบอกได้เลยนะคะ ว่าสวยสวยกินใจกันเลยทีเดียวค่ะ มีอะไรไหมหูย ร้านขายไก่ผลไม้มะม่วงกิโลละ20วันนั้นวารุตาไปซื้อมากิโลละ30มาเจอมะม่วง แก้วขมิ้นกิโลละ30 บาท ที่เป็นแบบยังไม่สุกนี่กิโลละ20 บาทค่ะ20 บาทมะม่วงวารุตาแทบจะเหมาของพ่อค้าเลยค่ะ มาเลยค่ะโอ้ยแตงโมลูกละ50เหรอคะ
50ครับ
50 บาท แตงโมแตงโม ลุยต่อเลยค่ะ บ้าไอฝั่งนี้จะเป็นฝรั่งฝรั่งกิโลเท่าไหร่ฝรั่งกิโลละ35 บาทนะคะ อันนี้กิโลละ60มีปลาต้องโกฮะ Wie du willst, kannst du auch 10 บาท oder was ist das? นี่ปลาต้องโก น้ำเต้าหู้7 บาท8 บาท แล้วก็เต้าหู้นี่ก็12 บาทเลยนะคะ น่ากินทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็มีก็เรียกว่าสังขยาใบเตยด้วย เวลานี้มีน้ำพริกหมูทอด50 บาทพร้อมข้าวเหนียว มีขนมหวาน โหมีพิซซ่า มีขนม มีเยอะแยะ มีผัก มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะโอ้ยเห็นของหวานแล้วอยากกิน10 บาท มีสารพัดอย่างเลยค่ะ ข้าวเหนียว10 บาทมะละกอ10 บาท มะกอกก็10 บาท ส่วนมะละกอแบบนี้25ขนมจีนน้ำยา30 บาท แหนมหมู10 บาทข้าวเกรียบก็10 บาทหูยยำมะม่วงถุงเท่าไหร่คะ
30ค่ะอร่อย
โอ้30 บาทโอ้นู่นแม่ขายยกให้ดูชุดละ30 30
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยแล้วก็คุ้มมากเลยนะคะโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ยสามียืนกินปาท่องโก๋ของโปรดค่ะ ข้าวของแบบนี้ด้วยนะคะ ขายไอ้หม้อขายก๋วยเตี๋ยวหม้อหุงข้าวมีอุปกรณ์ไอ้ก็เรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่มีถาดด้วย
หมอนรถไฟก็มี
มีหมอนรถไฟแล้วก็มาทำเป็นเก้าอี้แบบนี้ใครที่แบบชอบ country country คือแนะนำเลยนะคะ นี่หัวเตาแก๊สก็มีเตาแก๊สปิกนิกก็มีปืนยิงนกก็มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ มาหาซื้อกันได้นะคะ ที่ตลาดนัดตรงข้ามกับวัดปางแก ตลาดนัดที่ง่ายๆ แต่หูยนี่วารุตาชอบ นี่ที่เป็นหอยแบบนี้ ที่บ้านก็มี อันเท่าไหร่คะ สวยจัง
ละ100ค่ะ
อันละ100เดียวเองกว่าจะทำมาได้นี่นะคะ ไม่ได้ง่ายเลย
มันใหม่นะคะ ไม่ใช่ของเก่า
อ๋อ ของใหม่นะคะ อันละ100ใครที่อยากได้แบบไปอยู่กับเหมือนอารมณ์แบบเหมือนอยู่ชายทะเลมาซื้อเลยค่ะ100เดียว100เดียวค่ะ สวยมากสวยมาก ขอบคุณมากนะคะ มุมฝั่งนี้ก็จะมีเจกันมีเกือกม้า เกือกม้าวารุตาสนใจค่ะ นี่เขาขายยังไงคะเนี่ยวารุตาชอบเกือกม้านะคะ เพราะเกือกม้าเขาบอกว่าเหมือนกับ ถ้าเป็น ความแบบนี้ก็คือป้องกันภัย ถ้าหงายแบบนี้ก็คือเรียกทรัพย์ ราคาที่เขาโดนยิงกับไม้แล้วนะคะ นั่นคือ150แต่ถ้าเกิดเป็นยังไม่ได้ยิงอันนี้ก็คือราคา100 บาทค่ะ มีหมดเลยนะคะ มีดพระมีดอะไรเสียมมี พระเครื่องมีกระเป๋ามีเครื่องประดับมีแผ่นซีดีมีเสื้อผ้ามีอะไรมีหมดเลยค่ะ20 บาท20 บาทค่ะ20 บาท20 บาทวารุตาชอบใจกางเกงตัวนี้ค่ะ20 บาท เป็นกางเกงที่แบบสีสันสดใสมากๆ20 บาทก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะสำหรับคนที่ อยากจะหาเสื้อผ้าใหม่ๆแล้วก็สวยๆใส่นะคะ ร้านนี้ก็20 20เหมือนกันค่ะ20 บาทค่ะ เดี๋ยววรุตาซื้อตัวนี้ไปลองสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ได้แล้วค่ะ2ตัวเดี๋ยวไปลองกันที่บ้านกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ วรุตาได้ฝรั่งแฟนได้ปลาต้องโกแล้วก็ในถุงนั้นก็จะเป็นมะม่วงสุก ส่วนของวรุตานี่ลำไยมะม่วงดิบพร้อมกับเสื้อของตัวเองค่ะ บรรยากาศตลาดนี้นี่นะคะวรุตาก็กำลังจะบอกว่าก็คึกคักเหมือนกันค่ะใครที่อยู่ใกล้ๆก็ลองมาดูเลยนะคะมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนก็เรียกว่าใช้แล้วมันสะดวกสบายมีเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดปางแกนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าตรงไหนสังเกตวัดเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็จะมีทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์3วันค่ะ ตามต่อมาด้วยห้างค่ะ แฟนอยากกินขนมปังฝรั่งเศสค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกันด้วยกันวรุตาเห็นคนเขาเก็บของจากขยะค่ะ คิดซาวันนี้เขาก็จัดเทศกาลวันคริสต์มาสกันด้วยนะคะ ว้าว Jingle bell Jingle bell สวยจังค่ะ ในห้างเขาก็จัดเทศกาลวันคริสต์มาสไว้ให้สวยงามเลยค่ะ อุ้ยซานตาคลอสซานตาคลอส แฟนจะมาซื้อขนมปัง ขนมปังเป็นแถว มีค่ะ แฟนปาเก็ตขนมปังฝรั่งเศสค่ะ อันละ 49 บาท ได้แล้วค่ะ ของเราชายหนุ่มบอกว่าเธอฉันขอเบียร์1กระป๋องนะวรุตากำลังจะบอกว่าที่นี่นะคะไวน์แพงมาก คือไวน์แพงมากเลยนะคะ ดูนี่นะคะ ราคา 300 400 700 500หูยแพงมาก แต่ที่เยอรมันราคาแค่ 70-80 บาทเท่านั้นเองค่ะ ไปใช้นมกลับบ้านกันตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง วันนี้ผลไม้ล้วนๆค่ะ อันนี้นี่คือลำไยกิโลละ50 บาท ไม่ได้ชิมนะคะ แต่เห็นพ่อค้ามัดสวยก็เลยรีบคว้าเลยค่ะ ลูกเขาก็สวยด้วยนะคะ ทุกลูกแบบเขาเรียกว่าแบบคุณภาพดีทีเดียวเลยค่ะ และตามมาด้วยร้านนี้ที่วรุตาชอบ นั่นก็คือแก้วขมิ้นดิบกิโลละ20 บาท ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่าช่วงฤดูกาลแบบนี้เรายังมีมะม่วงแก้วขมิ้นกิน แล้วในราคาที่แสนจะบอกว่าปลูกเองก็ยังไม่ได้เลยนี่ค่ะวรุตาก็เลยให้พ่อค้าจัดมาให้3 กิโล 3 กิโลแบบเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะเอาไปที่ประเทศเยอรมัน แล้วมันเป็นสิ่งที่แม่ย่าแล้วก็คนทุกๆคนที่นู่นชอบ นั่นก็คือมะม่วง คือมะม่วงนี้นะคะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นพ่อค้าบอกพ่อค้าว่า หอมอะ บอกพ่อค้าว่าพ่อค้าเอาแบบ3วันกินได้นะ เพราะว่าเดี๋ยววรุตาต้องเดินทางกว่าจะแพ็คกว่าจะอะไรเงี้ย นี่ค่ะ แล้วแบบ ลูกอะลูกสวยมาก พ่อค้าเลือกให้แบบ คือโดนใจอะกิโลละ30วารุตาเคยเห็นมะม่วงสุกกิโลละ50 60แต่ที่นี่30 บาท ก็เลยจัดมาเลยค่ะ9ลูก นี่เลย เวลาจะหยิบจะจับจะวางอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ดูนี่ดูลูกนี้แบบ เขาเรียกว่า โหยหอมอะ เต็มไม้เต็มมือมากเลยอะ โอ้ย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดี เราได้ไปเจอมะม่วง วารุตาก็เลยตัดสินใจซื้อเลย แล้วก็สิ่งหนึ่ง ที่ซื้อมานั่นก็คือฝรั่ง ฝรั่งที่ซื้อมาวารุตาซื้อมา2ราคา อันนี้กิโลละ35อันนี้กิโลละ20 35กับ20ต่างกันแบบไหน35นั่นก็คือเป็นลูกที่แบบยังแข็งแล้วก็ไม่มีตำหนิ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิด20นั่นก็คือ ตำหนินิดนึง นี่คือ20สำหรับถ้าเรากินเลยก็ไม่เป็นไรแบบเนี้ย นี่คือ20วารุตาก็ถือว่าโอเคนะคะ ส่วน หลังจากนั้น เป็นของชอบของวารุตาค่ะ คือสิ่งที่โดนใจอย่างหนึ่งแม่ค้าบอกว่าใส่ได้หรือไม่ได้เอามาเปลี่ยนได้ วารุตาก็เลยได้ชุดนี้มา คือซื้อมานี่ก็คือแบบไม่มั่นใจแบบโหแบบเป็นวัยรุ่นหวานแหววมากหัวใจสีชมพู ให้แฟนดูก็บอก แล้วแต่เธอว่าอย่างนั้น แล้วก็เสื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเสื้อที่เขาเรียกว่า อาจจะดูแก่นิดหนึ่งนะคะ แต่วารุตาชอบตรงไหนคือชอบเนื้อผ้ามันนิ่ม แล้วใส่แบบรู้สึกแบบสบายมาก แล้วสีนี้นะคะก็เป็นสีที่วารุตาชอบด้วย แล้วก็หลังจากนั้น เราก็ไปต่อกันด้วยห้าง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปต่อไปลองกันนะคะ ว่าวารุตาใส่แล้วจะเป็นอย่างไร มาแล้วค่ะ ชุดของวารุตา มีโบ แล้วก็เป็นชุดแบบนี้ แขนลายตุ๊กตา แล้วก็เป็นรูปหัวใจ สีชมพู นี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้ สีแบบนี้ ก็เป็นลายที่แบบ เนาะ น่ารักเหมาะกับวัยรุ่น วารุตา วัยขนาดนี้ก็ยังพอใส่ได้ค่ะ 20 บาทก็ถือว่าโอเคนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อลำลองธรรมดา เนื้อผ้าเป็นผ้าลื่นเหมือนกับผ้าแพรเลยค่ะ ใส่แล้วรู้สึกแบบสบายที่วารุตาชอบคือชอบตรงที่ว่าเนื้อผ้ามันใส่แล้วสบาย ส่วนรูปแบบนะคะ แขนเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือมันจะเป็นผ้าแบบสองสี แล้วเราก็จับมาใส่กับกางเกงที่เป็นโทนสีเดียวกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ ย้ำอีกทีนะคะว่านี่เป็นความชอบส่วนตัวของวารุตาจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ตลาดนัดอยู่ข้างบ้านอย่างไรก็ช่วยกันไปอุดหนุนคนระดับล่างเช่นเดียวกับเรานะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีรายได้ เพื่อจะทำให้ชีวิตของเขาไปต่อได้ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย